วันนี้ก็มี trick ดีๆกับ Nokia N แปด มาให้ทุกคนดูครับ ปกติ Nokia N แปด มันจะมีที่ปิดเมมปิดซิมการ์ดตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเครื่องที่มันสมบูรณ์มันจะมีครบเลย ส่วนเครื่องไหนไม่มีเดี๋ยวมาดู trick กันครับ ผมให้ทุกคนดูผลลัพธ์ก่อนครับว่ามันเนียนดีไหม นี่เป็นสิ่งที่ custom เพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ของเดิมมันหาย สิ่งนั้นที่ผมเอามาเติมคือสาย cable tie ครับ นี่แบบนี้เลยทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่นะครับ ซื้อจากร้าน ยี่สิบ บาทได้เลย เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ทุกคนดูเส้นหนึ่งครับ นี่ประมาณนี้นะครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมา adapt กันครับ ตอนแรกผมก็ซื้อมาผิดขนาดนะครับ สั่งมาจากแอปออนไลน์ สุดท้ายก็เลยถือเครื่องนะครับไปวัดที่ร้าน ยี่สิบ บาทใกล้ๆบ้านเลย วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราแค่ตัดให้มันพอดีกับร่อง เอากรรไกรตัดขอบโค้งๆนิดหน่อยให้มันเข้ากับรูปของมือถือ ถ้าทำแล้วมันไม่สวยเราก็ทำใหม่ครับ เพราะเราได้ของมาเยอะ ฝึกทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ของสวยๆแล้วครับ และนี่ก็คือ trick ดีๆที่อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนลองทำกันดูครับ จะได้เสริมมือถือที่เรามีนะครับให้ดูสวยเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ถ้ารักมือถือเก่าๆมาเจอกันได้ที่นี่นะครับ อย่าลืมนะ